ครับผมนี่คือ ต้นสมุนไพร สมอพิเภกพี่น้อง อยู่ในบ้านผมนี่ผมเห็นอยู่เรืออยู่ต้นเดียวนะพี่น้องเนาะ เป็นต้นไม้ขนาดกลางนะพี่น้องเด้อขนาดกลางหรือถึงถึงใหญ่พี่น้อง ครับผมใบมันบหล่นพี่น้องนี่อันนี้คือใบของเพิ่นนะพี่น้องเด้อ ใบของเพิ่น สมอพิเภก เป็นสมุนไพร ยาระบาย เป็นยาอายุวัฒนะแก้จุกเสียดแน่นท้องได้นะพี่น้องเด้อ ไผ่ท้องอืดท้องเอิง ไปเข้ากับยาตัวอื่นจะเป็นสูตรสูตรหนึ่งเข้ากับมะขามป้อม สมอไทยสมอพิเภกที่เป็นสูตรตรีผลา ล้างท้องพี่น้องไผ่ถ่ายบ่ออกท้องผูก จุกเสียดแน่นท้องท้องอืดท้องอึง เห็ดกินเราเบิ่งพี่น้อง ให้ยายบัวหลวงมาเก็บ สมอพิเภกเพื่อหยัง เพื่อจะเอาไปตากแห้งเอาไว้เข้ากับยาตัวอื่นพี่น้องตอนนี้คือเม็ดของเพิ่นพี่น้อง ให้ยายบัวหลวงเก็บ ยาระบายเป็นยาอายุวัฒนะ กินแล้วเห็ดให้ร่างกายสดชื่นบำรุงธาตุพี่น้องเอ๋ย บำรุงธาตุธาตุเสื่อมสังขารเสื่อม ไม่ไผ่กินยาปัจจุบันหลายๆ ให้ถ่ายท้องเด้อพี่น้องเด้อให้เอามักสมอพิเภกนี้ สมอพิเภกประมาณครึ่งกำมือ สมอไทยครึ่งกำมือ มะขามป้อมครึ่งกำมือต้มกินพี่น้องเอ๋ยจะล้างท้องเป็นยาระบายได้อย่างดีพี่น้องเอ๋ยบำรุงธาตุทุกส่วนนะพี่น้องเนาะ ครับผมนี่คือผลของมันเนาะพี่น้องเด้อ ผลของสมอพิเภกพี่น้องเอ๋ย ผมได้เก็บมาตากไว้นะพี่น้องเนาะ เพิ่นสามารถช่วยแก้ไข มาลาเรียได้อย่างดีนะพี่น้องเด้อ แก้ไขมาลาเรีย แก้หอบแก้หืดนะพี่น้องเนาะ เพิ่นยังสามารถช่วยป้องกันเส้นเลือดอุดตันได้อย่างดีนะพี่น้องเด้อ ภายเส้นเลือดอุดตัน ให้ท่าน ต้มอยู่ต้มกินเราเบิ่งพี่น้องเพื่อสิเฮ็ดให้ไขมันในเส้นเลือดเฮา เดินสะดวกสบายพี่น้อง นี่คือสมุนไพร สมอพิเภกเนาะพี่น้องเนาะ ป้องกันเบาหวาน ได้อย่างดีเด้อพี่น้องเด้อดีซ่าน ใครเป็นโรคดีซ่านพี่น้อง หาต้มอยู่ต้มกินเราเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเพื่อสิมีประโยชน์ต่อท่านนะพี่น้องเนาะ โรคดีซ่านเพิ่นยังสามารถช่วยแก้ท้องร่วง พี่น้องเอ้ย เปลือกต้นเพิ่นยังสามารถช่วยแก้พวกอัน ปัสสาวะพิการนะพี่น้องเด้อเปลือกต้นของเพิ่น เปลือกต้นยังสามารถช่วยรักษาแผล ได้อย่างดีเนาะพี่น้องเนาะ แผลอักเสบให้หาเอามา ต้มแล้วเอามาทาลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย ใครเป็นแผลอักเสบต้มแล้วเอามาล้างล้างล้างเนาะพี่น้องเนาะแผลอักเสบทันทีได้ดีขึ้น ที่แน่ๆไผเป็นโรคดีซ่านเอาเปลือกของเพิ่นผลของเพิ่นนี่ไปต้มอยู่ต้มกินลองเบิ่งพี่น้องเพื่อสิมีประโยชน์ต่อท่านหรือจะเอาไปเข้ากับยาตัวอื่นๆนะพี่น้องเนาะไผเป็นโรคดีซ่านเอาผลของเพิ่นเอาเปลือกของเพิ่นไปต้มอยู่ต้มกินที่ให้ดีซ่านนั่นดีขึ้นนะพี่น้องเนาะเอาทุกสิ่งทุกอย่างก่อนกินก่อนใช้ ให้ศึกษาดีๆเด้อพี่น้องเด้อเพราะบางคนแพ้สมุนไพร บางคนก็บ่แพ้บางคนกินแล้วหายเร็วบางคนกินแล้วหายช้าแล้วแต่ร่างกายของคน กินแล้วให้อยู่ดีมีแห้งอย่าเจ็บอย่าไข้ให้สุขภาพแข็งแรงครับผมขอบคุณครับ